จิตไม่ยึดอะไรแล้วแต่จิตมันยึดตัวมันเองสุดท้ายคือมันมาจบที่ตัวเอง ยึดตัวเองแล้วก็เห็นว่าการยึดจิตเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่งผู้ที่ยึดจิตได้ต้องเป็นสังขารปรุงแต่งจิตเดิมแท้หรือใจบริสุทธิ์เนี่ยมันจะยึดตัวมันเองไม่ได้เพราะมันปรุงแต่งไม่ได้ดังนั้นถ้ามีผู้มาปรุงแต่งยึดถือจิตหรือจิตเดิมแท้เนี่ยมันต้องเป็นความปรุงแต่ง ด้วยความรู้แจ้งจากใจหรือธาตุรู้นั่นเอง มันจึงที่ยึดถือสังขารปรุงแต่งที่พยายามมายึดถือจิตหรือใจเห็นว่าเป็นเป็นส่วนเกินของจิตหรือใจ ที่เป็นธรรมชาติไม่มีอะไรปรากฏ เมื่อสิ้นยึดถือผู้ที่มายึดถือจิต มันก็เหลือแต่จิตหรือใจที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีผู้ยึดถือก็นิพพานไป อ้าว โอเคไหมยังไงไม่ยังไม่ไม่เคลียร์ไม่ มันหลงเอาสังขารไปหานิพพาน เห็นว่าไอ้ผู้ที่พยายามหลงดิ้นรนค้นหานิพพานเป็นสังขารปรุงแต่ง อย่าหลงไปทำพฤติกรรมตามมันสองอย่าไปไล่ดับมันอย่าไปกดข่มบังคับมันสามอย่าหนีมัน เห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งเป็นสังขารปรุงแต่งมันเกิดขึ้นมาก็ปล่อยมันปล่อยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง
มันก็คือผู้ที่จะไปช่วยจิตให้มันพ้นทุกข์ใช่ไหม ไม่ให้จิตมันทุกข์
เราจะไปช่วยมีตัวเราจะไปช่วยจิตให้พ้นทุกข์
ใช่ค่ะ
ให้นิพพาน มันดิ้นอยู่มันดิ้นดิ้นรนอยู่ พยายามจะไปช่วยจิต ให้นิพพาน ต้องเห็นตามที่เราพูดเนี่ย สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยไม่มีอะไรเลย ไม่มีเราอะ ได้อะไรไม่มีเราได้นิพพาน ไม่เหลืออะไรไม่ได้อะไรไม่เป็นอะไร ไม่มีเราเป็นอะไรไม่มีเราบรรลุอะไร ไม่เหลืออะไรจริงไม่เหลือ ก่อนมีร่างกายจิตใจมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีลาภยศตำแหน่งสุขเสริญและเสริญทรัพย์สินเงินทองมีครอบครัวมีลูกมีหลานก็ไม่มี จากมีก็สุดท้ายก็ตายกลับคืนไปสู่ความไม่มี จึงไม่มีเราได้เราเป็นอะไรหรอก เห็นความมีแล้วสุดท้ายก็กลับคืนไปสู่ความไม่มีไม่ใช่เอาตัวเราไปเป็นความไม่มีแล้วเราก็จะปฏิบัติมุ่งไปเอาความไม่มี สุดท้ายไม่มีตัวเรา ไม่มีอะไรเป็นของเราที่แท้จริงหรือไม่มีสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่น และไม่มีตัวเราผู้ยึดมั่นถือมั่น จบลงที่ความไม่มี ไม่มีแม้แต่ตัวจิตตัวใจ ไม่เหลืออะไรให้ยึดถือไม่เหลือผู้ยึดถือ เริ่มจะเหลือความทุกข์อะไร เมื่อไม่ดิ้นรน ทะยานอยากปรารถนาอะไรจะเอาอะไรให้ได้อะไรให้เป็นอะไร ไม่โหยหาอะไร ไม่ยึดถืออะไร ความทุกข์มันก็ไม่มี ไม่โหยหาอะไรไม่ยึดถืออะไรไม่ไม่กังวลใจกับสิ่งใดความทุกข์มันก็ไม่มี ไม่มีความดิ้นรนทะยานอยากทุกอย่างมันก็สงบราบเรียบ มันราบเรียบของมันเองเพราะความหมดสิ้นถึงความอยากและความไม่อยาก หมดความดิ้นรนทะยานอยาก เห็นความดิ้นรนทะยานอยากกันเนี่ยแล้วรู้เท่าทัน แล้วก็ไม่หลงไปกับความดิ้นรนทะยานอยาก ความดิ้นรนทะยานอยากมันเป็นตัณหาเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความดิ้นรนทะยานอยากดับลงความทุกข์ทั้งมวลก็ดับลง เห็นความในใจยังดิ้นรนทะยานอยากอยู่แล้วก็รู้เท่าทันความดิ้นรนทะยานอยากก็ดับหมดสิ้นไม่ใช่รู้เท่าทันครั้งเดียวแล้วดับนะ รู้เท่าทันแล้วก็ไม่หลงไปทำตามไม่ไปกดข่มบังคับเขาไม่หนีเขา เกิดขึ้นอีกปล่อยเขาเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่ไปทำตามเขาที่สุดมันก็ค่อยน้อยลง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  ไม่มีผู้พยายามไปทำอะไรกับเขาไม่ไม่ไม่ดิ้นรนไม่ค้นหาไม่พยายาม ก็รู้เท่าทัน ไม่หลงไปทำตามแต่ก็ไม่กดข่มบังคับรักษาตัวเองไว้ไม่ให้พยายาม เห็นแต่เพียงความจริงว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ ผู้ที่ดิ้นรนค้นหาไม่มีผู้พยายามจะใช้ทำอะไรเป็นอะไรไม่มี เราดูจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเห็นไหมเนี่ย ในใจท่านไม่มี ไม่มีความดิ้นรนทะยานอยากไม่มีการแอบจะทำอะไรเป็นอะไรท่านไม่มีอีแอบ ไม่มีอีแอบในใจ ท่านไม่มีอีแอบ ไม่มีความดิ้นรนทะยานอยาก อยากได้อยากเอาอยากเป็นอะไรท่านไม่มีความพยาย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 าม จะปวดหัวไปหมดท่านไม่มี ใจของท่านแต่ละท่านก็เป็นความว่างเปล่า เป็นความสงบเป็นความเงียบเป็นความสงัดเป็นความเย็นใจ ก็เป็นแค่นี้ ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยท่านก็ไม่เหลืออะไรจริงๆไม่เหลืออะไรที่ให้ยึดถือ และไม่เหลือตัวตนของผู้ยึดถือ ถ้าไม่คาดหมายคาดหวังจะไปเอาอะไร ไม่อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอะไร ท่านอยู่กับปัจจุบันด้วยความไม่ยึดถืออะไร ไม่กังวลอะไร มันก็สงบเย็น เย็นกายเย็นใจ หมดความเร่าร้อนถอนความพอใจและความไม่พอใจ ใดๆในโลกเสียสิ้น เราเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราแต่ละท่าน เนี่ยดูตัวเองมีรูปติดเต็มเต็มแกลเลอรี่มาเนี่ย ท่านล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ที่เป็นยอมยอมที่ยอมรับทั่วโลก ทั้งพระและฆราวาสทั้งพระพระบ้านและพระ ธรรมยุต ใจของท่าน ไม่มีผู้พยายามรักษาความว่างไม่มีผู้พยายามรักษาความไม่ยึด ไม่มีผู้พยายามจะเอาอะไรเป็นอะไรทำอะไรเป็นอะไรดิ้นรนค้นหาพยายามพยายามอย่างนั้น ท่านไม่มี ท่านหมดแล้วซึ่งความปรุงแต่งยึดถือใดๆทั้งหมดในโลก เตสังวูปะสโมสุโขนี่ผู้ใดระงับดับ ความหลงปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นได้ผู้นั้นจะถึงซึ่งความสุขอย่างยิ่งเนี่ยคือพระนิพพาน ใจของท่านแต่ละองค์ ล้วนว่างเปล่าเหมือนดั่งท้องฟ้าเหมือนกับความว่างของอวกาศ ส่วนความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เหมือนกับคลื่นพลังงานเป็นเวฟที่เกิดขึ้นในอากาศแล้วหายไป ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกปัจจุบัน ไม่ว่าจะดีชั่วถูกทุกข์บุญบาปกุศลอกุศลอะไรก็มันเกิดขึ้นใน ในความว่าง ในความว่างเปล่าของธรรมชาติแล้วก็หายไปเกิดขึ้นในความว่างเปล่าธรรมชาติหายไป ถ้าก็อยู่อยู่ได้เห็นมีอยู่แต่แค่นี้ท่านไม่มีคนต้องไปดูไปรู้ไปละไปปล่อยไปวางอะไรในจิต เพียงแต่ว่าในจิตใจของท่านมีแค่สองอย่างคือทำเกิดดับกับทำไม่เกิดไม่ดับ ไม่เกิดไม่ตาย มีแค่นี้เอง ไม่ใช่ถ้าไปดูความว่างเปล่าแล้วยึดถือความว่างเปล่า แต่ในใจของท่านมีทั้งความที่มีและความไม่มี ความมีก็เกิดดับเป็นคลื่นเป็นเวฟเป็นพลังงานเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่ความไม่มีเป็นพื้นความไม่มีเป็นพื้น เพราะความมีมันเกิดดับอยู่ในความไม่มีแล้วแค่นั้นเอง ไม่ได้ไปยึดถือความไม่มีหรอก และท่านก็ไม่ได้รังเกียจความมี คือความมีก็เป็นธรรมชาติแต่เป็นธรรมชาติฝ่ายเกิดดับ ความไม่มีอะไรปรากฏก็เป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาตินะ ทั้งความมีและความไม่มีไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเรา เราดูเจ้าผ่องใสขึ้นเยอะนะเนี่ย แทบจะ เข้าใจสิ่งที่เราพูดด้วยใจอ่ะเข้าใจได้ใจไม่ใช่ได้สมอง แต่แม้แต่เราพูดกันไหนเนี่ยในเจ้าก็มีเหมือนกับยึดเป็นตัวเป็นตนยึดโลกอยู่ยึดขันธ์ห้า ยึดจิตเดิมแท้เป็นตัวเราของเรา ในใจอ่ะปกติมันไม่มีแม้แต่ตัวจิตตัวใจ มันเหมือนว่างเปล่าเหมือนธรรมชาติเหมือนท้องฟ้าอันไม่มีขอบเขตแต่ในใจของเราเนี่ย มีตัวเราหาทางออกดิ้นรนค้นหาทางออกจากโลกอยู่นั่นแหละ มันก็เลยทุกข์มากเลยมันออกจากโลกไม่ได้ เจ้ายังไม่หยุดดิ้นรนค้นหาโลกมันก็เลยหุ้มเอาไว้ เพราะยังดิ้นรนค้นหาที่จะออกเอาทางออกจากโลก เห็นไหมเห็นตัวเองแม่เนี่ย
มันเหมือนมีคลื่นอยู่ข้างในที่มันขยับขยับ
เออมันขึ้นมันขยับเราไปทำให้มันไม่มีไม่ได้ไง
อ๋อ
เรากำลังเข้าใจผิดนะ
เจ้าค่ะ
เราจะทำให้ใจมันว่างเปล่าราบเรียบไม่มีคลื่นผิดนะผิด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 เราบอกแล้วว่าใจของพระอรหันต์เนี่ยถ้ามีคลื่นอยู่มีคลื่นแต่ใจของท่านว่างเปล่าไม่ใช่ท่านว่างเปล่าจากคลื่นเดี๋ยวฟังผิด เข้าใจไหมเนี่ยมันมันเข้าใจผิดยังไงไงฮะ
มัน ทุกปรากฏการณ์คือมันก็เป็นปรากฏการณ์อาการของใจแต่มันไม่มีผู้ยึดถือ
ให้เห็นนะสังเกตดู มันมีผู้พยายามพยายามพยายามจะดัน อะไรไปปิดคลื่นให้หมดไม่ให้มีคลื่นอีกเลย ให้มันเหลือใจมันเหลือแต่พื้นที่ว่างเปล่า
มัน
เหมือนดันในแผ่นอะไรวะแผ่นฝาที่มันเลื่อนได้นะ เจ้าพยายามจะดันแผ่นฝาที่เลื่อนได้ให้ไปรวมกันได้หมด แล้วให้ให้ใจเหลือแต่พื้นที่ว่างเปล่า อันนี้ผิดนะเจ้าทำแบบนี้ เราว่าเนี่ยพวกมาฟังธรรมปฏิบัติธรรมเกินครึ่งนะที่ทำแบบเรา คือต้องการที่จะได้พื้นที่ของใจที่ว่างเปล่ามาเป็นมาเป็นเจ้าของ อย่าว่าจะเกินครึ่งเลยเราว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ปฏิบัติแบบนี้ พอถ้าเจ้าดันข้างฝาข้างนี้ได้เจ้ารู้สึกว่าถ้าดันมันได้ไปได้ปุ๊บมันเลื่อนไปได้แล้วก็ข้างฝานี้เลื่อนได้ห้องก็ว่างหมดเลย ห้องของใจก็ว่างหมด เราก็จะได้พื้นที่ห้องที่เป็นความว่างคือนิพพาน เราว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะธรรมเจ้าเนี่ย กำจัด สิ่งที่อยู่ในใจทั้งหมดให้มันมันหายไปเหลือแต่ความว่างแล้วเราก็จะได้ครอบครอง ห้องที่มันว่างนั้น
มันเป็นเหมือนความเข้าใจผิดว่ามันยังมีตัวเรายึดจิตอยู่
อืม ก็พอเราไปยึดจิตเป็นตัวเราของเรา ที่ท่านกล่าวว่าอดไม่ได้ที่จะ สร้างภพของจิตว่างซ้อนขึ้นมาในธรรมชาติเดิมแท้ซึ่งเป็นความไม่มี สองอดไม่ได้ที่ช่วยจิต หรือช่วยตัวเราให้นิพพานให้บริสุทธิ์
อันนี้มันมีมาครบหมดเลยที่หลวงตาบอก
มันก็ติดกับทั้งสองด้านนี่เลย ท่านพูดอยู่แล้วในหนังสือ อตุโลไม่มีไดเทียมจิตคือพุทธะ ตอนท้ายๆไปดูสิ เนี่ยคือที่สุดของมายาหลอกลวงโลกจิตเรานี่แหละเป็นมายาหลอกลวงโลกเราไปเชื่อจิตมัน แล้วเราก็ทำพฤติกรรมตามมันโดยมันหลอก เอาเจ้าพี่นายดีนะ เอาคนอื่นบ้างอ่ะ
กับนมัสการหลวงตาครับขอโอกาสครับ ครูบาแม่ชีแล้วก็เพื่อนกัลยาณมิตรนะครับ จากครั้งที่แล้วที่มา เปลี่ยนวิธีใหม่ขึ้นมาครับหลวงตาก็มีพุทโธไปกำกับขึ้นมาครับก็จากเมื่อก่อนที่ดูลมอย่างเดียว ก็เห็น ชัดขึ้นครับว่าหลงแทบทั้งวันนะครับหลวงตาตอนนี้ก็เรียนรู้จากหลงแล้วก็ หลงแล้วกลับมารู้แล้วก็ เห็น ชัดขึ้นว่ามีตัวเอง ตั้งรู้ ตั้งสติเข้าไปเห็นเข้าไปเป็น เอ่อแล้วก็ ตอนนี้ก็แค่เรียนรู้ครับหลวงตาแล้วก็ สำคัญสุดก็รู้ว่าจริงๆในแต่ละครั้งเนี่ย มันหลงลืมสัจธรรมครับหลวงตาว่าเราหลงเป็นมิจฉาทิฏฐิหลงว่ามีตัวเรา นะครับตอนนี้ก็เรียนรู้แล้วก็ ปล่อยวางครับขอโอกาสหลวงตาแนะนำเพิ่มเติมครับ
ก็ก็ดีแล้วเรียนแบบนั้นแหละเรียนรู้นั้นแหละ เรียนรู้ความหลง เรียนรู้การปล่อยวาง ก็แบบนั้นแหละ แต่มันยังไม่เห็นตัวเราเป็นผู้ไปเอานะ
ครับ
มันเอาตัวเราไปเรียนรู้แต่ไม่เรียนรู้ว่าตัวเราไม่มีอยู่จริง มันเอาตัวเราไปเรียนรู้แต่ไม่ได้เรียนรู้ว่าตัวเราไม่มีอยู่จริง หลวงพ่อชาสุภัทโทเนี่ยพระแม่ครูอาจารย์ท่านว่าเนี่ยหลวงพ่อชาเนี่ย ท่านว่าการปฏิบัติธรรมทั้งหมดเพื่อให้รู้จักตัวเอง การที่เรามาปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมเรียนธรรมทั้งหมดนะเพื่อให้รู้จักตัวเอง มีแค่นี้แน่เพื่อให้รู้จักตัวเอง รู้จักตัวเองว่ายังไงล่ะ ก็รู้จักตัวเองว่า ตัวเองอ่ะไม่มีตัวตนอยู่อยู่ที่แท้จริง ตัวเองอ่ะไม่มีตัวตนอยู่แท้จริง ไม่ใช่เอาไปเรียนรู้อะไรเพื่อให้ตัวเองอ่ะจะบรรลุ เราเรียนรู้หมดแน่ทุกอย่างไม่เที่ยง แต่คนที่เที่ยงคือตัวเรา แล้วเราก็ไอ้ตัวนั้นเนี่ยจะไปเอานิพพานแล้วได้นิพพาน มันผิดกับพระสัทธรรมคำสอนที่พระเจ้าตรัสรู้มา ว่าที่แท้จริงอ่ะเรียนรู้จักตัวเองคือ ตัวเองอ่ะตัวไม่มีตัวตนอยู่จริง ทุกอย่างว่างเปล่า เกิดขึ้นมาจากความว่างเปล่า แล้วก็ดับหายไปกลับคืนสู่ความว่างเปล่าไม่เหลืออะไร แต่ท่านน่ะ แต่ละคนตั้งตัวเองไว้ ปักหลักตัวเองไว้แน่นหนามั่นคง ที่จะปล่อยวางอย่างอื่นแต่ไม่ปล่อยวางตัวเอง ใช่ไหมอ่ะ
ครับ เพียรจะรู้อยู่ครับก็มีบางครั้งที่เห็นบางครับหลวงตา
เพียรจะรู้เนี่ยแต่มันไม่รู้จักผู้ที่เพียร
ครับ
มันเพียรจะรู้แต่ไม่รู้จักผู้ที่เพียรจะเอาเพื่อเพียรจะรู้เพียรจะเอา มันไม่รู้จัก
ครับ
เราเคยเล่าให้ฟังมันมีเรื่องที่มัน ที่ก็ แต่งมาดีเรื่องเนี้ยที่ว่าอัศวินเนี่ย พยายามต่อสู้มาจนถึงที่สุดเพื่อจะเอาคัมภีร์พระนิพพาน ที่เป็นสุดยอดแห่งคัมภีร์ สู้มาจนชนะมาหมดมาถึงอัศวินผู้เฒ่าอัศวินที่ครอบครองคัมภีร์คนสุดท้าย ก็ท้าสู้เพื่อจะเอาคัมภีร์วิเศษในคัมภีร์พระนิพพาน เขาก็บอกไม่ต้องสู้หรอกเขาครอบครองมาสี่สิบกว่าปีแล้วคัมภีร์เนี้ยเดี๋ยวเขายกให้ ก็ไม่เชื่อว่าโอ้โหคนอัศวินทั้งหลายใครๆก็อยากได้คัมภีร์นี้ เขาก็บอกว่าไม่ต้องสู้หรอกไปกินให้อิ่ม ไอ้ชมสวนชมอะไรให้สบายใจแล้วก็เดี๋ยวจะยกให้ เขาก็ไม่เชื่อกลัวโดนวางยาพิษ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวยกให้เอาเอามาให้ดูก็ได้ถ้าไม่เชื่อใจก็ ก็ให้คนยกคัมภีร์มาได้เป็นอย่างใหญ่เลย เอาเขาก็เลยยกคัมภีร์มาให้ดูก็ดูก่อน พอเปิดคัมภีร์ดูคัมภีร์วิเศษ ในคัมภีร์มีแต่กระจกเงาใส เปิดดูปุ๊บเห็นแต่กระจกเงาใส ส่องเห็นใบหน้าตัวเองที่เครียดมากเลยกูจะเอากูจะเอา จะชิงคัมภีร์ให้ได้กูจะมาเอาคัมภีร์วิเศษ จะเอาคัมภีร์พระนิพพานหน้าเครียดมากเลย เปิดไปแผ่นที่สองก็มีกระจกส่องตัวส่องตัวเองอีก ก็เลย เข้าใจ ว่าแท้จริงว่าคัมภีร์ต้องการจะบอกอะไร คัมภีร์กำลังจะบอกให้รู้จักว่า คัมภีร์วิเศษที่แท้จริงอ่ะ คือคัมภีร์ที่ชี้เข้ามาหาตัวตน ไม่ใช่คัมภีร์ที่ชี้ออกไปนอกตัวตน แล้วเขาเปิดไป จนถึงหน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายของคัมภีร์ก็เป็นแบบนี้ นั่นแหละคือรู้แจ้ง ถึงสัจธรรมความจริง ว่าคัมภีร์เนี่ย มันคือกระจกส่องเราเอง สุดท้ายมันก็ส่องจนรู้แจ้งว่า เรา ตัวเราของเราไม่มีไม่มีอะไรเป็นของของเราที่แท้จริง เราไม่มีตัวตนที่แท้ที่เที่ยงแท้อยู่จริง มันมีแต่ความว่างเปล่า เหมือนไล่จับคว้าเงาไว้ คิดว่าจับไว้ได้ยึดไว้แน่น แบมือออกไม่ได้อะไรเลยไม่เหลืออะไรเลย เขาก็หัวเราะกึกก้องกับอนาถไปหมดเลย อ้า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  เพราะสะใจมากเลยถึงใจ อัศวินผู้ครอบครองคัมภีร์ก็บอกว่า คัมภีร์มันพบเจ้าของที่แท้จริงแล้วท่านจงเอาไปเถิด อัศวินนี้ก็พูดไว้น่าฟังว่า เมื่อพบแล้ว ใหญ่ต้องยึดถือครอบครอง แล้วเขาก็หัวเราะอย่างล่าเริงเดินจากไป จนไปพบ อัศวินผู้เฒ่าในป่าที่กำลังเป่าขลุ่ย อย่างเพลิดเพลินใจ อัศวินผู้เฒ่าในป่าก็ถามว่า ท่านหน้าตาผ่องใสสว่างไสวยิ่งนัก ท่านคงได้อ่านในตีความในคัมภีร์แตก และรู้แจ้ง ในคัมภีร์มาแล้วรู้แจ้งสัจธรรมในคัมภีร์มาแล้ว อัศวิน ใหม่ก็ตอบอัศวินผู้เฒ่าว่า ในเมื่อท่านถามข้าพเจ้าอย่างนี้ ก็แสดงว่าท่านก็เคยอ่านคัมภีร์รู้แจ้งคัมภีร์มาแล้ว ดูจากท่านผ่องใสยิ่งนัก เมื่อต่างคนต่างรู้แจ้งในคัมภีร์เล่มเดียวกัน ใหญ่ต้องถามว่า รู้แจ้งอะไร ใหญ่ต้องถามว่ารู้แจ้งอะไร และอัศวินสองคนก็ กอดกันแล้วก็เต้นรำในป่า อย่างล่าเริงเบิกบาน และอัศวินผู้เฒ่า ก็มอบขลุ่ยที่เป่าไพเราะนั้นให้แก่อัศวินใหม่ และบอกว่า ท่าน จงเป่าขลุ่ยประโลมโลกต่อไป เราถึงเวลา ที่จะต้องจากไปแล้ว สุดท้าย อัศวินผู้เฒ่าก็จากไปจริงๆทุกชีวิต ก็เป็นเช่นนี้ การส่งมอบต่อพระสัทธรรมแท้ ก็ ส่งมอบต่อจากใจถึงใจ แล้วเขาก็จากไป โดยที่ไม่เหลืออะไรเลย ไม่ได้อะไร ไม่เป็นอะไรเลย แล้วท่าน ยังยึดถืออะไรอยู่ ท่านจะเอานิพพาน จะเอานิพพานอะไร ท่านจะเอานิพพานอะไร ทดลองถามตัวเองที่ ท่านยึดมั่นถือมั่นหรือท่านปล่อยวาง ขนาดเขาพบแล้ว เขายังไม่ยึดถือเลย พบแล้วใหญ่ต้องยึดถือ